สวัสดีค่ะ ลูกเพจ Coach Mayté ทุกคน สวัสดีค่ะ อ่า แล้ววันนี้นะคะ เมเต้ขอเชิญคุณมานั่งสบายๆ สูดลมอากาศเย็นๆให้ลึกๆค่ะ แล้วก็ปล่อยออกมา เหมือนกับว่าเรากำลังนั่งจิบชาอุ่นๆใต้แสงเทียนกันนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เมเต้จะมาเล่าฟังให้คุณนะคะ ได้ฟังเรื่องของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งค่ะ ที่หลายคนในที่นี้นั้นอาจจะเคยเห็นเธอ หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย อาจจะเป็นตัวฉันเองก็ได้นะ อืม และเธอนะคะก็ไม่ได้มีเส้นสายอะไร แล้วก็ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยค่ะ และเธอก็ไม่ได้มีปริญญาเอก หรือหน้าตาที่สวยจนต้องหันหลังกลับมาดูค่ะ เธอนะคะมีแค่สองสิ่งนี้ค่ะ นั่นก็คือหนี้เจ็ดหลักที่ทำให้รู้สึกว่านอนไม่หลับกับความรู้สึกผิดในใจตัวเองที่กระซิบบอกเธอทุกวันว่าทำไมชีวิตถึงเป็นแบบนี้ แต่คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนชีวิตเธอนั้นไม่ใช่การถูกหวยแล้วก็ไม่ใช่การแต่งงานกับเศรษฐี และก็ไม่ใช่การได้เงินทุนจากนักธุรกิจใหญ่ๆค่ะ แต่มันคือการที่ได้ค้นพบพลังที่มาจากจักรวาลที่อยู่ข้างในตัวเธอมาตลอดเลยค่ะ ว้าว อ่า โอเคนะคะ อ่า และลูกค้าคนนี้ของเมเต้นะคะ เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ ที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกของเธอ เธอขายเสื้อผ้าออนไลน์ตอนกลางคืนค่ะ ทำงานประจำตอนกลางวัน และวันหยุดก็ไปขายของตามตลาด ทำหมดเลยค่ะ ทำจนหมดแรง ทำจนหมดใจ แต่ยิ่งเธอนั้นทำมากขึ้น เธอก็ยิ่งเหนื่อยมากขึ้น และก็ยิ่งดิ้นรนมากขึ้นค่ะ ตัวเลขในบัญชีก็ยิ่งติดลบมากขึ้น เหมือนกับว่าเธอนั้นกำลังว่ายน้ำต้านกระแสน้ำที่แรงกว่าตัวเธอค่ะทุกคน และจนวันหนึ่งค่ะ เธอโทรมาหาเมเต้ด้วยเสียงแบบรู้สึกเศร้าแล้วก็รู้สึก รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันถึงเป็นอย่างนี้ เธอถามว่าโค้ชคะ หนูอะใช้กฎ law of attraction ใช้กฎแรงดึงดูดผิดตรงไหนคะโค้ช ทำไมหนูยิ่งพยายาม ทำไมหนูรู้สึกว่าหนูอะจินตนาการว่าหนูอะจะรวย แต่ทำไมหนูยิ่งจน และทำไมเวลาที่หนูยิ่งขอจักรวาล หนูยิ่งรู้สึกว่าหนูไม่ได้รับมัน อืม และตอนนั้นเลยค่ะ เมเต้รู้ทันทีเลยค่ะว่าเธอนั้นไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ เธอแค่ไม่รู้ความลับที่สำคัญที่สุดในกฎของแรงดึงดูดนั่นเอง อ่า และ Mayté นะคะ เลยพาเธอค่ะ กลับไปที่จุด จุดอันนึงค่ะ จุดสำคัญจุดเดียวเท่านั้น อ่ะ นั่นก็คือคลื่นความถี่ของใจค่ะทุกคน อ่า จุดนี้เลยค่ะ เธอนะคะไม่ได้ผิดที่พยายามค่ะ แต่เธอนั้นกำลังพยายามจากพื้นที่ของความกลัว ไม่ใช่พื้นที่ของพลังศรัทธาค่ะทุกคน เธอกำลังขอจักรวาลด้วยใจที่มันเต็มไปด้วยความขาดแคลนค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ด้วยใจที่มันเต็มไปด้วยความมั่นใจ และนี่แหละค่ะ มันคือจุดเปลี่ยนของเธอค่ะทุกคน และคุณรู้ไหมคะ สิ่งแรกที่เปลี่ยนในชีวิตเธอนั้น ไม่ใช่การเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ และก็ไม่ใช่การเปลี่ยนโพสต์ขายของ และก็ไม่ใช่การลดราคาโปรโมชั่นค่ะ แต่คือการเปลี่ยนคลื่นความถี่ภายในใจ เธอนั้นเริ่มจากการเปลี่ยนคำพูดในใจตัวเธอเองค่ะ จากเดิมนะคะ ที่เธอพูดกับตัวเองว่า ฉันต้องหาเงินให้รอด ไม่งั้นฉันจะอดตาย อืม เมเต้ให้เธอเปลี่ยนมาพูดคำนี้ค่ะ ว่าฉันเชื่อว่าฉันอยู่ในคลื่นแห่งความพอเพียงและความมั่งคั่ง และก็จากเดิมค่ะ ที่เธอพูดว่าฉันต้องใช้หนี้ให้หมด ไม่งั้นฉันจะเป็นคนไม่ดี อ่า ให้เธอนะคะ เปลี่ยนอีกค่ะ <laughs> เปลี่ยนให้มาพูดประโยคนี้อีกค่ะ อ่า เปลี่ยนมาพูดว่าฉันให้โอกาสตัวเองได้ปลดปล่อยจากพันธนาการ และเชื่อว่าจักรวาลมีทางออกให้ฉันเสมอเลย อ่า คุณเห็นไหมคะ ว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่เปลี่ยนไป อ่า และก็จากเดิมอีกค่ะ ที่เธอนั้นพูดบ่อยๆว่าฉันต้องพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็น อ่า เมเต้บอกว่าให้เปลี่ยนอีกค่ะ คุณต้องเปลี่ยนค่ะ อืม และสิ่งที่เมเต้ให้เธอเปลี่ยนอีกก็คือ ให้เปลี่ยนมาพูดว่า ฉันยอมรับตัวเองในความธรรมดา และเชื่อว่าความธรรมดาของฉัน คือความพิเศษในแบบของฉัน อ่า ฉันยอมรับตัวเองในความธรรมดา และเชื่อว่าความธรรมดาของฉัน คือความพิเศษในแบบของฉัน ว้าว อ่า และคุณรู้ไหมว่าหลังจากที่เธอนั้นเปลี่ยน เปลี่ยนการพูดทุกอย่างแบบที่เมเต้บอกเธอ แล้วสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆมันเริ่มเกิดขึ้นเลยค่ะทุกคน เธอเริ่มฟังคำภาวนาที่มันเปลี่ยนคลื่นความถี่ในใจของเธอค่ะ แล้วเธอก็เริ่มเปิดความช่วยเหลือที่ก่อนหน้านี้นั้นเธอปฏิเสธ เพราะว่าเธอคิดว่าตัวเธอเองนั้นไม่คู่ควร และคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดเลยนั่นก็คือลูกค้าค่ะ เริ่มมาแบบที่เธอนั้นไม่ต้องวิ่งไล่ แล้วก็ไม่ต้องขาย แล้วก็ไม่ต้องอ้อนวอนอีกต่อไป และเธอก็เริ่มได้รับข้อเสนองานที่ดีขึ้นกว่าเดิม และเธอเริ่มได้รับโอกาสที่ไม่เคยคิดว่ามันจะมา และที่สำคัญที่สุด เธอเริ่มที่จะหลับได้ กลับมานอนหลับได้มากขึ้น และก็ยิ้มได้ และก็เริ่มที่จะมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองได้อีกครั้งค่ะ อ่า และเมเต้ไม่ได้อยากให้ใครรู้สึกว่าต้องเก่งก่อน ต้องรวยก่อน หรือต้องเป็นคนพิเศษก่อน ถึงจะเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลได้ค่ะ เพราะว่าความลับที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือ จักรวาลไม่ได้ตอบสนองคนเก่ง แต่ตอบสนองคนที่อยู่ในคลื่นที่ใช่ค่ะ คลื่นที่ใช่ไม่ใช่คลื่นของความสมบูรณ์แบบ แต่คือคลื่นของการยอมรับ คลื่นที่ใช่ไม่ใช่คลื่นของความแกร่ง แต่คือคลื่นของความไว้วางใจ คลื่นที่ใช่ไม่ใช่คลื่นของการควบคุม แต่คือคลื่นของการให้อำนาจกับจักรวาลค่ะ และพอผู้หญิงธรรมดาคนนี้นะคะ เริ่มที่จะอยู่เป็นแทนที่จะทำเป็น หนี้ต่างๆก็เริ่มปลดทีละเล็กทีละน้อย และบางครั้งด้วยวิธีที่เธอนั้นก็ยังไม่เข้าใจค่ะ และก็มีคนนะคะมาช่วยใช้หนี้ให้ แล้วก็มีโอกาสงานที่ดีนั้นเข้ามา มีเงินพิเศษจากแหล่งที่เธอนั้นไม่เคยคิดว่ามันจะมี และรายได้ก็เริ่มเพิ่มขึ้นค่ะ และก็ไม่ใช่เพราะว่าเธอนั้นทำงานหนักขึ้น แต่เพราะเธอนั้นทำงานถูกคลื่นค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือ หัวใจของเธอค่ะ หัวใจของเธอนั้นเริ่มสงบ เริ่มเชื่อมั่น เริ่มรู้สึกว่าตัวเองคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ และเธอเปลี่ยนจากการเป็นผู้หญิงที่ดิ้นรน เป็นผู้หญิงที่ไหลไปตามจักรวาลค่ะ ว้าว และคืนนี้นะคะ เมเต้อยากจะชวนทุกคนหยุดสักครู่หนึ่ง วางมือลง แล้วก็หายใจลึกๆค่ะ แล้วถามตัวคุณเองในใจนะคะว่า ฉันกำลังพยายามจากพื้นที่ของความกลัว หรือจากพื้นที่ของศรัทธา ฉันกำลังขอจักรวาลด้วยใจที่เต็มไปด้วยความขาดแคลน หรือด้วยใจที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ฉันกำลังสร้างพลังแบบที่ฉันนั้นไม่มี ฉันขาด ฉันต้องการ ให้จักรวาลนั้นสะท้อนกลับมา หรือคุณนั้นกำลังสร้างพลังแบบฉันมี ฉันเป็น ฉันคู่ควร อ่า โอเคนะคะ อืม ฉันพร้อมหรือยังที่จะอยู่ในคลื่นที่ใช่ แทนที่จะทำในสิ่งที่ต้องทำ ฉันพร้อมแล้วหรือยังที่จะวางการควบคุม และก็เปิดใจรับสิ่งที่จักรวาลเตรียมไว้ให้ฉัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ในแบบที่ฉันนั้นจินตนาการเอาไว้ก็ตาม อ่า เพราะว่าคุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนชีวิตผู้หญิงธรรมดาคนนั้น มันไม่ใช่สูตรสำเร็จ และก็ไม่ใช่เทคนิคลับ และก็ไม่ใช่คำสะกดมหาเสน่ห์ใดๆค่ะ แต่มันคือการกลับมาเชื่อมกับพลังแท้ของจักรวาลที่อยู่ข้างในเธอมาตลอด และการยอมกลับมาเชื่อว่าเธอคู่ควรที่จะได้รับความดีงามค่ะ อ่า และก่อนที่เราจะจบกันในค่ำคืนนี้นะคะ เมเต้แค่อยากจะมาบอกกับคุณสักคำหนึ่งค่ะว่า ถ้าคุณกำลังเหนื่อยอยู่ตอนนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองนั้นธรรมดา และก็ไม่มีพลัง ไม่มีเส้นสายใดๆ ไม่มีพื้นหลังที่ดี และถ้าคุณมีหนี้ที่ทำให้คุณนั้นหลับไม่ได้เลยในแต่ละคืน มีความกลัวที่มันกัดกินใจคุณอยู่ทุกวัน แล้วก็มีคำพูดที่ว่าฉันไม่คู่ควรที่ติดอยู่ในหัวใจ อย่าเพิ่งตัดสินตัวเองนะคะ ก่อนที่คุณนั้นจะได้ลองที่จะเชื่อมพลังแท้ที่จริงของคุณเองค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เมเต้เชื่อมั่นจากหัวใจเมเต้เลยนั่นก็คือ คุณไม่ต้องวิ่งหาปาฏิหาริย์อีกแล้ว ถ้าคุณนั้นกลับมาอยู่ในจุดที่พลังปาฏิหาริย์นั้นมันไหลผ่านคุณได้ค่ะ คุณไม่ต้องเป็นคนเก่งค่ะ ถึงจะสมควรได้รับสิ่งดีๆ แต่คุณนั้นต้องกลับมาอยู่ในคลื่นที่มันใช่ค่ะ คลื่นของการยอมรับ คลื่นของความไว้วางใจ คลื่นของความเชื่อมั่นว่าจักรวาลรักคุณ และจักรวาลมีแผนที่ดีสำหรับคุณ และถ้าหัวใจคุณนั้นกำลังพยักหน้า ถ้าใจคุณนั้นกำลังกระซิบว่าฉันอยากที่จะลองดู ฉันอยากจะกลับมาเชื่อในตัวเองอีกครั้ง เมเต้อยากจะชวนคุณมานั่งอยู่ในคลื่นเดียวกัน ในพื้นที่ที่ไม่มีใครตัดสิน ไม่มีใครเร่งรีบ ไม่มีใครบังคับคุณค่ะ ห้องนี้เลยค่ะ Soul Awakening ห้องนี้เลยค่ะ พื้นที่แห่งนี้เลยนะคะ มีแค่คุณกับจักรวาลเท่านั้นค่ะ ที่พร้อมจะสะท้อนซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง อย่างสวยงาม ใส่ใจตัวเองให้มากกว่าเดิมค่ะ แล้วก็ให้คุณนั้นรักตัวเองให้มากกว่าเดิมค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นในพลังที่อยู่ข้างในตัวคุณ แล้วเลยแล้วเรานะคะจะมาเจอกันในคอร์ส Soul Awakening อันนี้เลยค่ะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะที่ Line at at coach Mayte อักษรตัวสีดำที่เมเต้แปะเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วเราจะได้เจอกันในคอร์ส Soul Awakening อันนี้นะคะ ในจักรวาลนั้นเขานะคะเต็มไปด้วยความรักเต็มไปหมดเลยค่ะ และวันนี้เมเต้ก็จะอยู่เคียงข้างคุณอยู่ในคอร์ส Soul Awakening ไปด้วยกันนะคะสำหรับใครที่สนใจทักมาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะสำหรับค่ำคืนนี้โค้ชMaytéต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ จุ๊บจุ๊บ